อาจารย์ครับ แล้วคนที่ชอบบอกว่าคนอื่นหลงเนี่ย เขารู้ตัวไหมครับ ว่าเขากำลังหลงอยู่ พระเซ็นส่ายหน้าเบาๆ ไม่รู้ตัวหรอกน้อง เพราะถ้ารู้ตัว เขาจะหยุดเอง ผู้ที่หลงว่าตัวเองตื่นแล้ว จะไม่มีวันเห็นว่าตัวเองกำลังหลง เพราะเขาเชื่อภาพที่ใจเขาสร้างมากกว่าความจริง พี่กันเสริมว่า มันเหมือนคนที่ถือไฟอยู่ในมือค่ะ แต่บอกคนอื่นว่า เธอระวังจะโดนไฟนะ ทั้งที่ตัวเองโดนไฟลวกอยู่แต่ไม่รู้ตัว หน่องทำหน้าเหมือนกำลังเข้าใจอะไรบางอย่าง อ้าว งั้นที่เขาพูดว่า คนอื่นหลงหมด ยกเว้นฉัน คือเขาหลงตัวเองเหรอครับ พระเซ็นหัวเราะเล็กๆ แต่ไม่ใช่หัวเราะเยาะ